นอกจากธรรมชาติที่สวยงาม จังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่จะพาให้เราได้มาสัมผัส กับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนท้องถิ่น กับที่นี่ถนนคนเดินไทหล่ม และพิพิธภัณฑ์หล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในงานนะคะ รถเยอะมาก
มีทหารด้วย
ดูดูดู รถเยอะมากเลยค่ะ เราจะเดินแล้วนะคะ มีรถมาทางนี้อีก แต่เราก็จะเดิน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  เราไม่เดินเราวิ่ง
โอ้ย
ของขายเยอะมาก ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะมี ฮักหล่มสัก ตรงนี้เขาก็จะมีฮักหล่มสัก เกง โอ้รองเท้าเยอะ สามกล่องร้อย แมสแมสสามกล่องร้อย ดูของเล่นเวชจ้าไม่มาด้วย
เพชรจ้าไม่มาไม่ได้ เขาร้องเพลงด้วย
ตรงนั้นมีร้องเพลง เพื่อชีวิต นี่มีดอกไม้ ของขายเยอะมากเลยค่ะ มีส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าเนาะ โซนนี้จะมีแต่เสื้อผ้า น้ำหอม อันนี้กระเป๋า
น้ำหอมหอมมาก
ตรงนี้ตรงนี้ดอกไม้
มันคือกระบองเพชร
ระวังชนนะคะ เดินดีๆ เจาะหูฟรีด้วยนะมินี่นี่ตรงนี้เจาะหูฟรี
จะ
<laughs> เจาะไหม
ฟรี ไม่เอา ไม่เจาะ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ของเล่น
แมส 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 ถุงเท้า ตรงนี้ก็จะมีเป็นผ้าพื้นเมือง
ฝั่ง
หมวกหกสิบบาท สองใบหนึ่งร้อย เป็นร้านเคสโทรศัพท์ เยอะมากเนาะเคสโทรศัพท์เยอะมาก นี่อะไรน้ำหอม เสื้อกันหนาว เดี๋ยวดู กินอะไรกินอะไรดีอะเรากินอะไรดีอะ
ไม่รู้
นี่ดูดูดูอันนี้ ไม่ นี่พวงกุญแจ
น่ารัก
โตเกียวกรอบ
ของเล่น
นี่คนขาย ขายไหมคนเดี๋ยวไปนี่ลูก ดูดูดูเนี่ย ดูดูฝั่งโน้นรองเท้า รองเท้าเต็มเลย ดูดูเดี๋ยวนี้รถถัง <laughs> ตรงนี้ลูกชิ้นทอด เอาลูกชิ้นทอดไหม เอาป่ะ อ่าแวะร้านนี้กันเลย เราแวะร้านนี้ ช็อกโกแลตฟองดูเอาหนูเอาอะไร เลือก ชิ้นละห้าบาท ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ สีสันตลาดนัด รองเท้าแต่สวยๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ โกสเปน นี่โกสเปน
ปัญหาอย่างเดียวในชีวิตผม
คนเยอะ ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกตัวอ้วนจัง สาหร่าย นี่อะไรนี่อะไร แป้งจี่รู้จักแป้งจี่เปล่า ขาแช่อุ่น ข้าวยำแหนม ขนม ขนมขนม อันนี้ชิมฟรีอันนี้ชิมฟรีชิมฟรี ไม่มีตรงนี้ก็มีแต่ของกินมีโซนของกิน เราเข้าไปตรงนี้กันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์หล่มสักไทหล่ม ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์หล่มสักนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ค่ะไปค่ะ เข้าไปกันเลยเราจะไปเข้าห้องไหนกันก่อนดี ห้องนี้ก่อนเลย หล่มสักตรงนี้ก็จะเป็นหล่มสักเมื่อวันวาน ตรง หอนาฬิกาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหล่มสัก สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีการแสดงรูปของสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป ห้องก่อน
เอาลูกหานั่นแหละ
ต่อไปต่อไปห้องที่สอง
ไม่อยู่จะพูดไปนะ
ห้องที่สองจะเป็นห้องภาพยนตร์
กูเนี่ย เดือนในรถ
นี่ห้องภาพยนตร์
จะทำไร่ทำนา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพยนตร์กันก่อน
ปลูกบ่อนเลี้ยงไหมสูบยาสูบจะเป็นอีเหลืองอีดำ
นี่ไง ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง
ก็ได้เงินหมดแล้วโว้ย
ก็จะ เอ๊ะ
เพชรบูรณ์เนี่ยความเจริญยังสู้หล่มสักเราไม่ได้เลย
นี่
เอาเมื่อก่อนเป็นมณฑล
อันนี้คือห้องฉายภาพยนตร์
แล้วที่นี่คือจังหวัดหล่มสัก
ห้องที่สอง คือห้องเมืองหล่มสักในอดีต อันนี้เหรอ ห้องที่สาม
เฮ้ยกูก็หลอนกูแบบนี้แหละไม่อย่างนั้นกูจะ
จะบันเทิงน่าจะเป็นโรงหนังอ่ะ
สู้แล้วนะ
นี่ก็จะมีคนขายกาแฟ
งานเนี่ย
นี่เป็น โรงฝิ่น โรงฝิ่นหล่มสัก นี่ นี่ก็จะเป็น ร้านตัดผม
อุ้ยตกใจหมดเลย
ร้านตัดผม ร้านตัดผม
ตัดผมทรงหล่อเลย นี่คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็น
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ นี่ ก็จะมีน้ำจริงๆด้วยนะ นี่
นี่
เห็นไหม ก็จะใช้อันเนี้ย
มีแบบ
ตัก เขาเรียกว่าน้ำเหมือนน้ำสร้างอะ น้ำสร้างบ้านเราอะ
มีแบบเป็นพังด้วย
เนี่ย เนี่ย น้ำสร้าง ไปต่อ ไปต่อ
อ๋อมีให้ขึ้นบันไดด้วย
ขึ้นไปชั้นบนเลยเราอะ ตรงนี้ ขึ้นข้างบน ก็จะเป็นนี้นี่นี่ตรงนี้ ตีมีดโบราณ ตรงนี้ตีมีดโบราณ นี่ ก็จะเป็นกลุ่มคนตีเหล็ก ขึ้นข้างบน
นี่นะ อันนี้คืออะไร ดู
ศรีสะเกษ
เดี๋ยว นี่
ห้องนี้ห้องศาลจังหวัด ศาลสมัยก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้
ว้าว
ศาลแปดเหลี่ยม นี่ ศาลจังหวัดหล่มสัก เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา เมื่อก่อนศาลจังหวัดหล่มสักจะเป็นศาลแปดเหลี่ยม
นี่อันนี้
แบบนี้ ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องอะไรอะ ห้องเฮ็ด ห้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ห้องที่สิบ เป็นวิถีไทยเหรออันนี้คือใบยาใบยาสูบนะคะใบยาสูบ แล้วก็เป็นมะขามหวานเนี่ยของเมืองหล่มสักนี่เป็นชื่อดังเลยนะคะมะขามหวานหล่มสัก แล้วก็มี ขุดทอง เนี่ยขุดทอง
มีทองจริงไหม
ขุดทอง
เฮ้ยมีเงิน
มีเงินขุดทอง
มีเงินจริงด้วย
ไป หมดแล้วยังเนี่ย
ยังไม่หมด
ห้องไหนอีก
มีฝั่งนู้นอีกสองข้างเอ้ยแล้วก็มีห้องนู้นอีก มันเยอะจริงๆ แถวนี้
ห้องนี้เราเข้าแล้ว
มันเหลืออีกสองห้องนี่
ห้องนี้ห้องอะไรคะ
ห้องของกิน
ห้องนี้ห้อง อาหารพิเศษมาเลยมาเลย เข้ามาดูอาหาร พระรามลงโสงหมกปลาซิวไก่ย่างข้าวเบื่อ ไส้กรอก ปลาส้ม แกงน้องบัวขนมกวนฟัก ข้าวแดกงาก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองเนาะ เนี่ย ทำมาได้เหมือนจริงมาก เป็นอาหารดั้งเดิมของคนไทหล่มนะคะ จากด้านนี้ก็มี เนี่ยก็จะมี หน่อไม้ หน่อไม้กับขี้ปู ลาบเป็ดหล่มสัก ผัดไทยเกี๊ยวกรอบ พูดแล้วอยากกินผัดไทยเกี๊ยวกรอบ ผัด อะไรเป็ดผัดโหระพา เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองหล่มสัก ไปไปต่อ
น่ากินจังเลย
น่ากินเลยอ่ะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อันนี้ห้อง ห้องไทยหล่ม ไปดูซิเป็นไงห้องไทยหล่ม
มีอะไรบ้าง
อ๋อก็จะเป็นบรรพบุรุษ คนหล่มคือใคร เป็นคนเชื้อสายลาวที่มีต้นกำเนิดอยู่ทางดินแดนล้านช้างเมืองหลวงพระบาง
อะไร
เนี่ยก็จะเป็นการนุ่งสิ้นแต่งตัวแบบนี้นะคะคนไทยหล่ม ผู้ชายก็จะ อ่า นุ่งผ้าขาวม้าน่ะเนาะ
ลงบันได
ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยนะคะ เดิน และนี่ก็เป็นบรรยากาศถนนคนเดินไทหล่ม และพิพิธภัณฑ์หล่มสักนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ